ต่อไปมากกว่า 60 อายุมากกว่า 60 ได้รับส่วนลด 40 บาท กราฟแบบนี้มีขึ้นลง เราเรียกว่าฟังก์ชันขั้นบันได แสดงว่าถ้ามีคำว่าเชิงเส้นตัดทิ้ง เชิงเส้นตัด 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 ขั้นบันไดคือสิ่งที่เราจะตอบนะฮะ แล้วในข้อนี้นะฟังก์ชันขั้นบันไดเขาต้องการค่า x เป็น 40 20 30 40 ตรงนี้นะฮะ 40 ต้องได้รับส่วนลดเท่าไหร่ 30 บาทตอบข้อ 5 ในข้อที่ 8 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชันเหมือนเดิมเลยนะฮะ โจทย์บอกว่าต้นทุนในการผลิตน้ำหอมและรายได้จากการขายน้ำหอมของบริษัทแห่งหนึ่งในระยะเวลา 1 เดือน แสดงด้วยฟังก์ชันได้ดังนี้มีคำว่าต้นทุน มีคำว่ารายได้ แน่นอนกำไรน้องต้องเอารายได้ ลบด้วยอะไรฮะ ลบด้วยต้นทุน แสดงว่าถ้าน้องอยากจะได้กำไร น้องต้องเอาฟังก์ชันของรายได้ลบด้วยฟังก์ชันของต้นทุนนั่นเอง ซึ่งรายได้โจทย์ให้มาเป็นฟังก์ชัน gx ต้นทุนโจทย์ให้มาเป็นฟังก์ชัน fx น้องก็2ตัวนี้มาตั้งหลบกันได้เลยนะฮะเราจะได้ฟังก์ชันของกำไร มาดูกันว่าฟังก์ชันของกำไรจะได้เท่าไหร่นะฮะแสดงว่ากำไรของเราเอารายได้คือ gx ตั้ง gx ของเรามีค่าเป็น 440x ลบด้วยฟังก์ชันของต้นทุนคือ fx ฮะลบ 200x ใช่ไหมฮะ 200x กระจายลบเข้าไปนะครับ ลบ 8,000